โอ้ไม่กอด
Shaking, but I'm still shooting. I'm still getting the headshots. It's like boom, headshot, boom, headshot. I'm still getting the shots. It's like boom, headshot.
โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเต๋า Star Gamer ครับผมก็สำหรับคลิปนี้เราก็อยู่ในเกม Minecraft นั่นเองครับผมสำหรับคลิปนี้ผมจะมารีวิว add-on นะครับที่มีชื่อว่า Giant Mob นั่นเองนะครับอ๋อ ดูดูข้างหลังดิดูข้างหลังดิอ่า <laughs> ก็เกี่ยวกับความใหญ่แน่นอนไปดูกันเลยนะครับผมนะฮะนะฮะโอเคก็โอ้โหดู <laughs> หมานี่ตัวเบ้อเร่อเลยเลยนะครับผมโอ้โหความสูงนี่แม่งกี่บล็อกเลยวะน่าโอ้โหสุดยอดจริงๆนะครับขึ้นไปขี่แม่งเลยนะครับ <laughs> โอ้โหพระขี่นี่เหมือนแบบว่าพญาครุฑขี่หลังม้าเลยนะครับผมก็นะครับสำหรับใครที่อยากได้ตัวเกมมีปีกนะครับก็สามารถโหลดได้ที่ใต้ description เหมือนกันนะครับผมโอ้โหแม่งโคตรเท่เลยจำแมวแล้วจำแมวมากนะครับ <laughs> นะครับอย่างที่บอกไปนะครับม็อบทุกตัวก็จะตัวใหญ่นะครับก็เออแต่วิเลเจอร์นะครับก็เออก็เป็นคนธรรมดาแบบเรานะครับก็จะตัวเล็กนะครับเออก็ดูไก่ดิ เอาไก่นี่ก็ตัวโอ้โห เฮ้ยแล้วมีอะไรกดเนี่ยอ๋ออ้าวขี่อ๋อขี่ได้ด้วยอ๋อ สามารถขี่ไก่ได้ขี่อะไรได้นะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับมา ว้าวพลาขี่ไก่นี่ก็ดูเท่โอ้ดูเท่นะครับว้าแจ่มแมวนะครับผมมาสำหรับ mod นี้นะครับผม add-on ตัวนี้นะครับก็แบบว่าเออแบบว่าแตกไฟล์นะครับเข้าเออแบบย้ายไปเอ่อใส่เอ่อ behavior อย่างเดียวนะครับไม่ต้องใส่ resource pack นะครับผมมา ก็โอ้โห วัวครับผมวัวครับวัวยักษ์เลยนะครับผมมาโอ้หมูยักษ์ครับผมมาโอ้โหตัวใหญ่มากนะครับโหแกะยักษ์ครับอือ ตัวใหญ่นะครับโอ้โห หมาสุดยอดครับผมหมาตัวใหญ่มากนะครับผมโอ้โห สุดยอดสุดยอด แมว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 นี่ตัวเล็กเหมือนเดิมนะครับผมอ่า อ้าววัวตัวนี้ทำไมตัวเล็กจังล่ะเออนะครับก็ไม่ไม่ทุกตัวนี่หว่านะครับมาไม่ทุกตัวนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับ และถ้า Wither ล่ะถ้า Wither แล้วจะตัวใหญ่หรือเปล่านะครับเดี๋ยวลองสิล่ะอ่ะจึ๊บ โอ้ Wither ตัวเท่าเดิมครับผมอ่ะเฮ้ยตัวใหญ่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 เนี่ยใหญ่ขึ้นนะเออนะครับจากเออแบบว่าผมสังเกตดูนะ ว่ามันก็ใหญ่อยู่นะครับมาตัวเท่าเดิมหรือว่าใหญ่วะเออเออทุบแม่งเลยนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับ mod นี้นะครับผมก็โอเคถ้ารีวิวอะไร แบบว่าไม่หมดนะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับก็โอเคนะครับ เอ่อมาดูเจ้าตุ๊กตาหิมะสิเล่าสำหรับตุ๊กตาหิมะนะครับเดี๋ยวเราจะทำการเสกมันมานะครับทำการสร้างมันมาว่าตัวมันอ๋อเล็กเหมือนเดิมนะครับผมก็น่าจะประมาณนี้แล้วกันนะครับ mod นี้ก็เป็นอะไรที่แบบว่าโคตรจะเฟี้ยวเลยนะครับผมอ่าเฟี้ยวมากมายนะครับผมเดี๋ยวเราแบบว่าจะทำการฆ่านะครับเนื้อมันจะเยอะหรือเปล่านะครับอ่าอึดขึ้นไหม โอ้ยดูดิโอ้เนื้อก็ drop เหมือนเดิมนะครับนะก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมถ้าใครชอบนะครับก็อย่าลืมที่จะดาวน์โหลดไปเล่นกันได้นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับถ้าใครชอบนะครับก็อย่าลืมที่กดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ อันนี้ก็เออแบบว่าจะมามาแบบรีวิวกันคร่าวๆเนาะโอเคก็สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายครับโอ้ไม่กอดไปแล้วบ๊ายบาย
Yeah.